ลุกขึ้นสู่ความงามทั่วแดนดิน บินบินบินปีกลายพลอยลั่นน้อยลิ้วลม แต้มโลกมน ให้พ้นเศร้าระงม บินเหนือปักตมมากมายพายพนา เราคือผีเสื้อน้อยมีวิญญาณนักสู้ คอยมารวมหมู่เพิ่มพลังชีวิตชีวา อดทนต่อสิ่งบีบคั้นอดกลั้นอุปสรรคนานา ด้านลมห่มฟ้าด้นหาเส้นทางใฝ่ฝัน
วันนี้ก็ใช้วิบากไปนะวิบากเบาบางก็จะ ได้นะ Daily News คลัสเตอร์โควิดโรงพยาบาลใหญ่เวียดนามลามสู่ชุมชนนะอันนี้ของเวียดนามเขา นะ แนวหน้า แนวหน้ารับมือระลอก4ญี่ปุ่นจอต่อเวลาขยายพื้นที่ภาวะฉุกเฉินรับมือโควิด -19 ระลอก4เห็นไหมญี่ปุ่นเองก็หนักนะนี่แหละเขาไม่ได้มีวัคซีนกันเนี่ยต่อให้ฉีดวัคซีนให้ทั่วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าถ้าฉีดวัคซีนไม่ทั่วนี่นะจะเป็นปัญหามากเลยถ้าฉีดวัคซีน cover นะโอ้ย cover ประชากร 60,000 ล้านคนโอ้ย 6,000 ล้านคนนี่นะ จะดีมากเลยนะ แต่ว่าเป็นไปไม่ได้หรอกวัคซีนนี่ราคาแพง แพงกว่าวัคซีนอีก นะ มันจริงๆมันไม่แพงหรอกฟรี0 บาทแต่มันทำยาก <laughs> วัคซีนน่ะยาก วัคซีนน่ะง่ายใช่ไหมก็ผลิตออกมาก็จิ้มจิ้มกันหาเงินซื้อหน่อยหาอุปกรณ์หน่อยก็จิ้มจิ้มกันมันก็ง่ายกว่าใช่ไหมฉีดวัคซีนน่ะมันง่ายกว่าแต่ฉีดวัคซีนเนี่ยมันยากกว่าแล้วคนจะมีความเชี่ยวชาญในการฉีดวัคซีนเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเยอะไหมน้อยนะผู้เชี่ยวชาญน้อยนะ ผู้เชี่ยวชาญในการฉีดวัคซีนนี่น้อย มีน้อยเท่ากับฝุ่นปลายเล็บแต่ฤทธิ์สูงที่สุดเลยนะในการสู้โควิด แต่คนเชี่ยวชาญในการฉีดวัคซีนเยอะไหมเยอะทั่วโลกนี่ขนาดเยอะยังไม่ค่อยจะพอเลยนะเดี๋ยวนี้นะขนาดว่าเยอะนะโอ้มีเยอะกว่าผู้เชี่ยวชาญในการฉีดวัคซีนอีกยังฉีดวัคซีนไม่ทันเลย ฉีดวัคซีนไม่ทันเลยต้องขออาสาสมัครเลยใครเชี่ยวชาญในการฉีดวัคซีนโอ้ นะแพทย์พยาบาลสาธารณสุขต่างๆใครเชี่ยวชาญในการฉีดวัคซีนนี่ขอความร่วมมือกันเลยนะไปฉีดไปฉีดไปฉีดกันละนะที่ขอความร่วมมือกันทั่วโลกอะนะยังฉีดไม่ค่อยจะทันเลย นะมีเยอะนะขนาดว่ามีเยอะพอสมควรนะก็ไม่เยอะนักหรอกบุคลากร ทางการแพทย์สาธารณสุขแต่ก็มีเยอะกว่า นะมีเยอะกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการฉีดวัคซีน ผู้เชี่ยวชาญด้านการฉีดวัคซีนนี่ยิ่งมีน้อยเลยนะโอ้น้อย เดียว น้อยเดียวก็ ทยอยฉีดไปก็แล้วกัน แต่ละวันก็ทยอยฉีดไป นะ พระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆนะพระอริยะทั้ง นักบวชทั้งฆราวาสนะผู้ปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องนี่แหละผู้สัมมาทิฏฐินี่แหละเป็นผู้เชี่ยวชาญในการฉีดวัคซีนไปเป็นลำดับลำดับนะก็ต้องช่วยกันนะอ้าวช่วยกันฉีดวัคซีนให้กับสังคมเด้อนะวัคซีนวัคสมาธิวัคปัญญานะอันเดียวกันนั่นแหละนะ วัคซีนวัคสมาธิวัคปัญญานะอันเดียวกันนะอ้าวช่วยกันฉีดเด้อช่วยกันฉีดให้กับสังคมนะ ช่วยกันฉีดวัคซีนให้กับสังคมกัน นะฉีดด้วยปัญญานั่นแหละนะ โดยการให้ปัญญาไปมีน้อยมีน้อยแต่ก็ต้องช่วยนะมีน้อยเท่าไหร่ก็สู้สุดฝีมือนะกอบกู้สุดฝีมือเหมือนกันนะเราก็กอบกู้มนุษยชาติสุดฝีมือเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ช่วยนะช่วยสุดฝีมือเลย นะแต่ละวันแต่ละวันนี่โอ้โห ฉีดวัคซีนนี่ทุกวัน นะแต่จะฉีดเข้าเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะบางคนก็หนังแรด ฉีดยังไงก็ไม่เข้าฉีดยังไงก็ไม่เข้าโอ้ยจะให้วัคซีนก็ไม่เข้าเนาะจะให้ภูมิต้านทานก็หนังแรดเหลือเกิน นะหนังหนาเหลือเกินนะโอ้โหเข็มเราทู่เลยนะ ฉีดเข้าไปบางทีเข็มเอาไม่อยู่ก็หอก300เล่มเลยนะเสียบเข้าไปไม่เข้าโอ้ยนะ หอก300เล่มก็ไม่เข้า ไม่รู้จะทำยังไงนะไม่ต้องพูดถึงเลยเข็มนี่เข็มหักเลยนะหอกนี่สิ หอกทู่เลย หอกทู่หอกหักเลยนะเสียบเข้าไปไม่เข้าหอกทู่หอกหักเลยไม่รู้จะเอายังไง ก็ไปทำหนังให้มันบางหน่อยนะทำกิเลสให้มันบางๆหน่อย นะทำปัญญาให้มันเพิ่มขึ้นนะไอ้ตัวขวางมันคือตัวกิเลสแต่ละขวางจังเลยนะขวางจังเลยนะฉีดไม่เข้าเลยนะ นะคนกิเลสหนาไม่มีภาษาช่วย <laughs> ไม่มีวัคซีนช่วย เสียบไม่เข้า <laughs> นะเสียบยังไงก็ไม่เข้านะคนกิเลสไม่หนาเนี่ยมีภาษาช่วยนะมีวัคซีนช่วยนะคนกิเลสไม่หนาจะมีภาษาช่วยจะมีวัคซีนช่วยนะ มีวัคซีนวัคสมาธิวัคปัญญาช่วยจะช่วยเข้าไปได้ซึมเข้าไปได้แล้วก็โอ้โห คราวนี้แหละนะ ได้ภูมิต้านทาน 70% บวกเกินร้อยเลยนะอย่างนั้นนะอย่างดีเลยนะเอาช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือ ลูกหลานพุทธะช่วยกัน จากแนวหน้าช่วยอินเดียสู้โควิดสวิตเซอร์แลนด์ส่งเครื่องผลิตออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจช่วยอินเดียอ้าวช่วยกันช่วยกันดีนะช่วยกัน อะไรที่มันพอจะ ทุเลากันได้นะ อะไรที่พอเป็นเครื่องมั่นใจแล้วก็มันเป็นประโยชน์ด้านรูปธรรมจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ก็ช่างมันจะเป็นประโยชน์ 5% 10% 100% เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ก็ น่าเอาช่วยกันไปมันจะเพิ่มความมั่นใจเข้าไปด้วยนะ มีอะไรที่จะ มันพอเป็นประโยชน์บ้างนะ จะมีกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ในส่วนช่วยนะช่วยเข้าไปเลยบวกความมั่นใจเข้าไปแล้วมันจะดีขึ้นจะช่วยกัน ช่วยกันไปถ้าเราเข้าใจสัจจะนี่เราก็รู้อ๋อเป็นอย่างนี้ เราช่วยให้เกิดความมั่นใจทุกอย่างนั่นแหละแม้บางอย่างมันไม่ได้มีผลด้านรูปธรรมเลยนะ ด้านนามธรรมอย่างเดียวก็เอานามธรรมเนี่ยยังมีฤทธิ์ 70% บวกเกินร้อยเลย ถ้ามั่นใจเรื่องไหนเนี่ยโอ้ มั่นใจขี้หมาทาสีนี่ นะว่าจะเป็นยาเนี่ยมันจะดีขึ้นทันทีเลยนะใช้อะไรก็ได้ <laughs> ขี้หมาทาสีก็ได้อะไรก็ได้ทั้งนั้นนะถ้ามั่นใจมันจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะแต่อีกสักพักมันจะหมดฤทธิ์เพราะว่า กิเลสวิบากร้ายกระแทกกิเลสปุ๊บมันก็ทุกข์ทุกข์มันก็ไปทำลายความสุขความมั่นใจหมดไปแล้วนะ มันเกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้วมันไปทำลายความสุขแล้วโรคก็กระหน่ำมันก็จะหมดความมั่นใจในเรื่องนั้น นะแต่อะไรที่ยิ่งเป็นประโยชน์ด้านรูปธรรมอยู่แล้วจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามจะ10 20 30 50เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะก็ดีอยู่แล้วก็ใช้ไปอะไรที่ใช้แล้วสบายใช้ไปบวกความสบายใจเข้าไปอีกนะพยายามฉีดวัคซีน วัคซีนคือความสบายใจฉีดความสบายใจเข้าไปอีกโอ้ยอดเยี่ยมนะอย่างเงี้ย นะภูมิฐานขึ้นเลย นะ Post Today อินเดียเดินหน้าปรับปรุงรัฐสภา 5.6 หมื่นล้านแม้โควิดยังหนักเอา ทำไมไม่เอามาแก้ปัญหาโควิดแล้วนะก็อย่างนี้แหละนะเขาก็เจโตปึกๆอย่างเงี้ยนะศรัทธาในรัฐสภาเขาก็ทำของเขาไปเอาก็ตามภูมิของแต่ละชาติแต่ละชาติ Post Today สบคห่วงกทมยอดโควิดพุ่งทุกวัน เปิด10เขตติดเชื้อสูงสุดว่างั้นเนี่ยนะ ก็น่าต้องอย่างนี้แหละนะ มันก็ยังหนักอยู่ ช่วยกันช่วยกันนี่เอาวัคซีนดีๆอย่างน้อยวัคซีนในอบายมุขคนกลัวจะไม่ได้เสพอบายมุขกลัวจะไม่ได้เสพอบายมุขนี่ภูมิต้านทานจะลดไปหมดเลยนะไอ้คนที่ติดอบายมุขน่ะอดไม่ได้ก็ไปเสพอีกก็มีวิบากติดเชื้อเข้าไปอีก นะกลัวจะไม่ได้เสพอีกโอ้ยภูมิต้านทานจะลดเลยมันติดมากๆครับภูมิต้านทานลดเลยติดเชื้อโควิดเลยติดอบายมุขนี่แหละ มันกลัวจะไม่ได้เสพหนึ่งอดไม่ได้ไปเสพเลยก็ติดโควิดเลยติดโรคเลยสองไม่ล้างใจกลัวจะไม่ได้เสพกลัวจะไม่ได้เสพนี่ก็ภูมิต้านทานลดเข้าไปอีก มันจะเป็นอย่างเงี้ย นะนี่แหละเรียกว่าหลงกระทำกาละจะกลัวไปอย่างเงี้ยกลัวจะไม่ได้เสพเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้อีกภูมิต้านทานลดเลยแต่ถ้าเอาวัคซีนไปกำจัดความอยากในการเสพอบายมุขนั้นไม่ต้องอยาก ไม่ได้เสพก็ไม่ทุกข์โอ้สบาย พ้นทุกข์เลยภูมิต้านทานขึ้นลุ่ม เลยนะ ไม่ได้เสพก็ไม่ทุกข์ใจอะไรนี่แหละวัคซีนนะตั้งแต่อบายมุขไปนะศีลห้า อบายมุขนี่เรา นะศีลห้า ปฏิบัติศีลห้าละอบายมุข ไม่ต้องยิ่งคนไม่ต้องกลัวนะหมดกลัวหมดอยากนะหมดอยากก็หมดกลัว หมดอยากในการอยากเสพอยากฆ่าสัตว์ อยากกินสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์อย่างนี้เป็นต้นนะเราลดละเลิกความอยากไปใช่ไหมก็หมดความกลัวที่จะไม่ได้เสพภูมิฐานก็ขึ้นมาเลย เป็นอย่างนี้ นะหมดความอยากในการเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นในแง่เชิงต่างๆภูมิฐานขึ้นมาเลยนะจริงๆมันหมดความอยากลงไป พอทำลายสุขลวง ได้ทุกจริงก็ถูกทำลายได้ เห็นให้ได้ว่าสุขที่ได้สมใจอยากมันเป็นทุกข์ มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่สุขมันไม่เที่ยงด้วยมันไม่เที่ยงด้วยมันเป็นทุกข์ด้วยโอ้โหชัดเจนปุ๊บหมดอยากเลยหายเลยภูมิฐานขึ้นเลยนะ ไม่กลัวที่จะไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่กลัวที่จะไม่ได้ กินสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ไม่อยาก ไม่อยากก็ไม่กลัว ใช่ไหมเราไม่อยากแล้วเราจะกลัวไหมกลัวจะไม่ได้กินไหมกลัวจะไม่ได้เสพไหมไม่กลัวไม่อยากแล้วก็หมดความกลัวแล้วเห็นไหมหมดความกลัวไปตั้งเยอะเลยหมดความกลัวหนึ่งเรื่องนี่ทุกทั้งแผ่นดินหนึ่งเรื่องหมดไปนะ หมดความกลัวหนึ่งเรื่องนี่ทุกทั้งแผ่นดินหนึ่งเรื่องหมดไปนะจะบอกให้ ทุกทั้งแผ่นดินหนึ่งเรื่องหมดไปเลยหมดความกลัวหนึ่งเรื่องโอ้ ทุกที่แรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดินหนึ่งเรื่องหมดไปเลยนะ หมดความกลัวที่จะไม่ได้ฆ่าสัตว์โอ้ แล้วก็ยินดีที่ไม่ฆ่าสัตว์หมดความอยากในการฆ่าสัตว์ก็ไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่ได้ฆ่าสัตว์ก็หมดความกลัวหนึ่งเรื่องไปสบาย นะหมดทุกทั้งแผ่นดินหนึ่งเรื่องหมดความกลัวที่จะไม่ได้กินสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละสัตว์แต่ละชนิดไปจะหมดความกลัวไปเท่าไหร่ล่ะหมดอยากหมดกลัวเลยภูมิฐานขึ้นเลยไม่ต้องเสียพลังไปกลัวไม่ต้องเสียพลังไปดันความกลัวออกพลังนั้นกลับมาเป็นของเราหมดเลยนะโอ้โหมาสร้างเซลล์ให้แข็งแรง นะสลายโรคขับโรคออกเลยอย่างนี้เป็นต้นนี่ภูมิฐานจะขึ้นเลยหมดอยากหมดกลัว ภูมิฐานขึ้นเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ลักขโมยฉ้อโกงเพราะเราไม่ได้อยากลักขโมยฉ้อโกงก็ไม่กลัว ว่าจะไม่ได้ลักขโมยฉ้อโกงไม่กลัว เพราะเรา ไม่เสพการลักขโมยฉ้อโกงก็ไม่ทุกข์อะไรเพราะเราไม่ได้อยากทำแล้ว ไม่ลักขโมยไม่ฉ้อไม่โกงก็ไม่มีปัญหาไม่กลัว ไม่กลัวว่าจะมีวิบากร้ายไม่กลัวว่าจะไม่ได้เสพเพราะเราหมดอยากแล้วหมดอยากหมดกลัวเห็นไหม นี่เราไม่กลัวว่าจะไม่ได้ผิดผัวเขาเมียใครลูกใครไม่ได้เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยทำไมไม่กลัวเพราะเราหมดอยากแล้วใช่ไหม เราลดละเลิกความอยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัย การผิดผัวเขาเมียใครลูกใครหรือแม้แต่การเสพเรื่องเพศอย่างนี้เป็นต้นนั้นเราไม่กลัวว่าจะไม่ได้เสพสิ่งเหล่านั้นเพราะเราหมดอยากเราลดความอยากเราก็ลดความกลัวลงไป หมดอยากหมดกลัวพลังก็กลับมาเป็นของเราใช่ไหมไม่กลัวว่าเราจะ ไม่ได้โกหก เพราะเราหมดความโกหกหมดอยากที่จะโกหกแล้วใช่ไหมไม่กลัวที่จะไปพูดเรื่องที่มันไม่ดีไม่งามพูดเรื่องที่มันเป็นโทษเป็นภัย พูดเพ้อเจ้อไร้สาระพูดคำหยาบส่งเสริมกิเลสพูดยุคนทะเลาะกันพูดโกหก เราไม่กลัวว่าเราจะไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเพราะเราไม่ได้อยากทำไม่ได้อยากทำไม่ได้ทำก็ไม่ทุกข์ ใช่ไหมไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่กลัวที่เราจะโลภโกรธหลง หยาบกลางละเอียดเพราะเราไม่ได้อยาก ที่จะมีความโลภโกรธหลงหยาบกลางละเอียดเพราะเรากำจัดได้ อย่างนี้เป็นต้น มันก็หมดกลัวไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างภูมิต้านทานก็เพิ่ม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 หมดความกลัวที่จะไม่ได้เสพเรื่องนั้นเรื่องนี้ หมดความกลัวที่จะไม่ได้เสพเรื่องนั้นเรื่องนี้ คือมันสบายใจที่ไม่ได้เสพเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็สบายหมดความกลัวไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆมันก็เหลือแต่ความกล้าเท่านั้นเอง กล้าให้มันเกิดกล้าให้มันดับเพราะเราไม่ได้อยากเสพมันใช่ไหมมันจะเกิดก็เกิดมันจะดับก็ดับช่างหัวมันสิเราไม่ได้อยากเสพมันหมดความกลัวไปภูมิต้านทานก็เพิ่มหมดหนึ่งเรื่องนี่เพิ่มมหาศาลหมดอีกหนึ่งเรื่องเพิ่มมหาศาลหมดอีกหนึ่งเรื่องเพิ่มมหาศาลเลยโอ้โห ภูมิต้านทานจะเพิ่มมหาศาลขนาดไหน นะ มันเหมือนกับคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เป็นโรคร้ายแรงมากเลย มีทั้งมะเร็งระยะสุดท้ายมีทั้งโรคร้ายระยะสุดท้ายเลยแต่เขาไม่กลัวอะไรเลยนะ เขาไม่มีอาการอะไรเลย แต่พอไปตรวจหมอบอกเป็นโรคร้ายอีกไม่กี่เดือนจะตาย อีก6 เดือนจะตายเป็นไงส่วนใหญ่อยู่ถึง6 เดือนไหมไปถึงหรอกตายก่อนทั้งนั้นอ่ะที่ตายตายเพราะโรคตายเพราะใจ ตายเพราะใจใจกลัวหรือไม่กลัวกลัว พอกลัวอย่างหนักเป็นไงโอ้สุดอย่างแรงตายอย่างเร็วเลย แต่ก่อนหน้านั้นเขาไม่กลัวเป็นไงแข็งแรงไหมแข็งแรงเห็นไหมความไม่กลัวเป็นภูมิต้านทานสูงสุดไหมสูงสุดเลย พระพุทธเจ้าตรัสเลยความไม่กลัวเนี่ยมันเป็นภูมิต้านทานสูงที่สุดความหวั่นไหวเป็นโรคความไม่หวั่นไหวนี่ไม่เป็นโรค ความไม่หวั่นไหวนี่ต้านโรคได้สูงที่สุดเลยเป็นภูมิต้านทานที่สูงที่สุดเลยในพระไตรปิฎกเล่มที่18ข้อที่120ถึง121พระเจ้าตรัสเอาไว้ความหวั่นไหวเป็นโรคไหม ความกลัวนี่แหละเป็นโรคที่ร้ายที่สุดเลย เราไม่กลัวนี่แหละเป็นภูมิต้านทานที่สูงที่สุดเลย เห็นไหมล่ะก่อนหน้านั้นเขาไม่กลัวอะไรไม่เป็นไรเลยเพราะเขากลัวไปหมดเลย เพราะฉะนั้นในการที่เราปฏิบัติศีลถึงขั้นกำจัดกิเลสแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องได้กำจัดความอยากแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องได้นี่เราจะหมดความกลัวเลย นะหมดความกลัวว่าจะไม่ได้เสพสิ่งนั้นเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้อยากเสพมันจะเกิดก็มันจะเกิดจะดับก็ช่างหัวมันสิเราไม่ได้อยากเสพ เราไม่ได้อยากเสพเราก็หมดกลัวกลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปมันไม่มีมันหายความกลัวไปหมดเลย ความกลัวที่แรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดินหายไปหมดเลยก็ได้ความสุขสบายใจไร้กังวลที่แรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดินเลยโอ้ก็ได้ภูมิต้านทานที่แรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดินเลย ภูมิต้านทานสูงที่สุดเลย ได้ตรงนี้แหละ แล้วก็ได้วิบากดีเข้ามาด้วยดันวิบากร้ายเข้าไปด้วยมันก็ดีเข้าไปอีกเลยนะ ของแถมของแถม ได้วิบากดีดูดสิ่งดีเข้ามาทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นไปอีกโรคลดลงไปอีกทำให้เรื่องดีเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องร้ายลดลงไปอีกของแถมของแถมของแถมอย่างดีเลย <laughs> จากความไม่กลัวที่ชำระกิเลสได้ นะชำระความอยากได้กิเลสนี่แหละกิเลสตัณหาเนี่ยความอยาก ชำระได้นี่ได้ภูมิต้านทานทันทีเลยนี่ฉีดวัคซีนนะ วัคซีนระดับวัคซีนนะไม่ใช่วัคซีนแบบแค่วัตถุ เราฉีดวัคซีนระดับวัคซีนเลยอาจารย์เนี่ยฉีดวัคซีนระดับวัคซีนให้เลย นะโอ้โหไม่ต้องเสียตังค์ด้วยไม่ต้องเจ็บตัวด้วยเนาะไม่เสียตังค์ไม่เจ็บตัวโอ้ยฟรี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  ของฟรีมีในโลกนะทำเอาเถอะนะฟรีๆเลยทำได้นี่โอ้โหภูมิต้านทานขึ้นลุ่มๆเลยนี่เป็นสัจจะอย่างเงี้ยอ้าวฉีดวัคซีนบ้างเด้อฉีดวัคซีนบ้างเด้อนะ ฉีดวัคซีนบ้างเด้อภูมิต้านทานจะได้เพิ่มนะเพิ่มสูงที่สุดด้วยนะ ภูมิต้านทานทั้งโอ้โหทุกมิติเลยเพิ่มเลยทั้งกุศลก็เพิ่มด้วย
สุขใจเหลือผีเสื้อขยับปีกบิน โบกโบยบินเหินไปด้วยใจเมตตาปีกบางๆสดสวยสูงค่า